เอเวอร์ตันนี่5นัดหลังไม่ชนะใครเลยแต่คาเวอร์เลวินหลุดเข้ามาในเขตโทษแล้วครับคาเวอร์เลวินปาดเรียนมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเอเวอร์ตันขึ้นนำตั้งแต่ไม่ถึง1นาทีครับ 1-0 ครับ โอ้โหดูครับ
ตรงนี้นี่พอดิบพอดีเลยครับจังหวะใจย้อนนี่กลายเป็นว่าทำให้อดัมเว็บสเตอร์เองเนี่ยหลงไปด้วยนะครับ เนี่ยครับม้วนตัวกลับมาก็ไม่ทันแล้วครับโอ้โห ดูจังหวะพลิกของคาเวอร์เลวินครับ ช่องใหญ่เลยครับ มีเวลามีพื้นที่ในการไหลบอลให้เพื่อนแล้วโอ้โหลูกนี้ มายิง
แม็กเนล กระชากขึ้นมา ทางซ้ายครับแม็กเนลแล้วขวามีเติมมาแล้วครับดูกูเร่เรียกแล้วครับแล้วเปิดมาดูกูเร่ยิงลูกนี้โอ้โห 2-0 ครับ โอ้โหเหลือกินเลยครับดูครับจังหวะต้องเอเวอร์ตันครับอับดุลไรดูกูเร่ครับประตูที่2
จังหวะได้ยิงลูกนี้ บอลเสียบเสาแรกเข้าไปครับหมดสิทธิ์เลยครับสำหรับทางเจสันซิลครับ โอ้ยัดไปที่เสาแรกเลยครับ โอ้ยิงลูกนี้ใจเย็นทีเดียวครับดูกูเร่
นี่วางเท้าแปะยัดเลยครับมงเคลียร์มาครับอีโวบี้ ชาวเลวินอีโวบี้แม็กนิวไปสู่เส้นหลังแม็กนิวปาดมาแล้วเรียบร้อย 3-0 ครับโอ้โหไบรตัน โอ้โหจังหวะเปิดมาแล้ว เจสันสตีลครับ
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะโต้อีกแล้วนะครับ จังหวะที่พยายามเซตบอลหน้าปากประตูแล้วเสียบอลกันเองดูอีวบี้กระชากมาครับ ไหลมาให้กับดูกูเร่ลูกนี้ไม่ล้ำนะครับแต่ว่าจังหวะบอลเนี่ยมันล้นไปเยอะครับ แล้วดูกูเร่เองก็แก้ไขด้วยการไหลกับทางดอยแม็กนิวครับ ลากจีพื้นที่แคบๆแล้วยัดโอ้โห
เอาแล้วโอ้โห เจ็บไปแล้วครับซอรี่มาร์ชแล้วให้มาแม็กนิว ล็อกแล้วโล่งโลกโอ้โห4เลยครับ โอ้โหดูครับเอเวอร์ตัน วันนี้เป็นมวยหมัดหนักซะแล้วครับ
ลูอิสดังแล้วก็รวมถึงผู้รักษาประตูอย่างเจสันซิลด้วยครับ เรียบร้อยครับ 4-0 ครับ
เหลือเชื่อจริงๆครับเกมนี้ เอนซิโซ ปาซาวกรอสครับ เปิดเข้าไปลูกนี้แล้วชาร์จเอาจอเรียบร้อยครับเอาได้ไล่ขึ้นมาครับ1-4โอ้ยเดี๋ยวต้องดูว่าบอลสุดท้ายเหมือนจะโดนพลิก
โอ้โหจังหวะที่ออกมาด้านขวานะครับที่ปาสคาลกรอส โยนลึกเข้าไปกรอบเขตโทษบิโตมะ จังหวะที่ชาร์จเข้าไป
คือเหมือนจะโดนแม็คคริสเตอร์แล้วเนี่ยครับไปถึงมิโตมะหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้ ให้มาโอ้โหแล้วแม็กนิวควบมาแล้วครับแม็กนิวซ้ายแม็กนิว ยิงยัดเสาแล้วโอ้โห 5-1 ครับ โอ้โหประตูปิดท้าย
มีอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่ ดูเร่ทะลุขึ้นมาให้แล้วโอ้โหยิงซ้ายเฉียบคมมากครับ คือมอง